สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบโอ้โห สุดยอดเลยเป็นคำถามใหญ่ในความเชื่อฮินดูเลยครับว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วโลกนี้เนี่ยใครเป็นคนสร้างกันแน่ พระวิษณุหรือว่าพระศิวะ หรือว่า ทั้งสององค์เลย คือมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ แล้วก็เป็นแก่นเลยของวิธีที่ชาวฮินดูมองจักรวาล
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะปมนี้กันดูหน่อยครับ โดยจะอ้างอิงจาก ทั้งแนวคิดในโหราศาสตร์พระเวทที่เรียกว่า Jyotisha Shastra นะครับ แล้วก็เรื่องจักรวาลวิทยาในคัมภีร์ปุราณะด้วย ซึ่งมองว่าไอ้คำว่าการสร้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่สร้างตึกสร้างบ้านอะไรแบบนั้นนะ
ๆ ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนเป็นจังหวะการเต้นรำที่ยิ่งใหญ่ของการปรากฏตัวขึ้นมา การดำรงอยู่ แล้วก็การสลายไป
วนๆกันไปแบบนี้
ใช่ค่ะ วนเวียนเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆค่ะ ในภาพใหญ่ของพระเวทเลยเนี่ย ความจริงสูงสุดหรือพรหมันเนี่ย ท่านอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ คือจับต้องไม่ได้ ไม่มีรูป ไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่ใด ๆ เลย แต่ทีนี้เพื่อให้จักรวาลมันดำเนินไปได้ พรหมันก็แสดงตัวผ่านหน้าที่หลักๆ 3 อย่าง ที่เรารู้จักกันดีในนามตรีมูรตินะคะ
อ๋อ พระพรหมพระวิษณุ พระศิวะ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พระพรหมคือผู้ลงมือสร้างสรรค์ พระวิษณุผู้ดูแลรักษา แล้วก็พระศิวะผู้เปลี่ยนแปลงหรือผู้ทำลายเพื่อสร้างใหม่ แต่ประเด็นสำคัญมากๆเลยคือเราต้องไม่มองว่าสร้างรักษาทำลายเนี่ยเป็นงานที่แบบแยกส่วนกันเด็ดขาดนะ
อืม
มันคือกระบวนการเดียวกันค่ะ ที่ต่อเนื่องกันไป หมุนวนไปในวงล้อของเวลาที่เรียกว่ากาลจักกะ เพราะฉะนั้นบทบาทของพระวิษณุกับพระศิวะในการสร้างเนี่ย มันเหมือนกับ เป็นคนละ step ของการเต้นรำจังหวะเดียวกันของจักรวาลนั่นเองค่ะ
โอ้โห ฟังดู ซับซ้อนนิดหน่อย แต่ก็น่าตื่นเต้นมากเลยครับ งั้นเรามาลองค่อยๆ แกะดูกันดีไหมครับว่า ไอ้ step การสร้างแบบพระวิษณุกับแบบพระศิวะเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง ต่างกันตรงไหน แล้วสุดท้ายมันมาบรรจบกันได้ยังไง
ได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ
งั้นเริ่มที่ภาพจำที่เราอาจจะคุ้นๆกันก่อนเลยนะครับ คือการสร้างผ่านพระวิษณุตามคัมภีร์ปุราณะเนี่ยเขาเล่าภาพไว้ชัดเจนมาก ก็คือภาพพระวิษณุกำลังบรรทมอย่างสงบเลยนะ อยู่บนพญาอนันตนาคราช เสชนากา งูใหญ่ที่เป็นนิรันดร์
ใช่ค่ะ กลางเกษียรสมุทรเซียระซาการะ หรือทะเลน้ำนมอันกว้างใหญ่
ภาพนี้คือไม่ใช่แค่สวยนะ แต่แบบความหมายซ่อนอยู่เพียบเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ละอย่างนี่คือสัญลักษณ์ชั้นยอดเลยนะคะ อย่างตัวพระวิษณุเองเนี่ย ท่านคือจิตสำนึกอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล Cosmic Consciousness เลยค่ะ คือเป็นศักยภาพทั้งหมดที่จะมีอยู่ได้ เป็นเหมือนแก่นแท้ของการดำรงอยู่หรือที่เขาเรียกว่าสัตว์นะคะ
สัตว์ คือการดำรงอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนพระพยาอนันตนาคราชที่พระองค์บรรทมทับอยู่ ก็คือสัญลักษณ์ของเวลาที่ไม่สิ้นสุด Time at Infinity เป็นฐานรองรับทุกสิ่งเลย
อืม
แล้วก็เกษียรสมุทรอันกว้างใหญ่นั้น ก็เปรียบเหมือนสภาวะเริ่มต้นที่ทุกอย่างยังรวมๆกันอยู่ ยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน หรือที่เรียกว่าอวิยักตะ คือยังไม่แสดงตัวออกมาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นภาพของความนิ่ง ความสงบ ศักยภาพที่มันรอการปลุกให้ตื่น และจากจุดนั้นแหละครับ การสร้างมันเริ่มขึ้นยังไงต่อครับ
ค่ะ พอถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม พระวิษณุก็ลืมพระเนตรขึ้นมา เหมือนกับว่าทรงตัดสินพระทัยแล้วว่าจะเริ่มสร้าง จากนั้นก็มีดอกบัวผุดขึ้นมาจากพระนาภีหรือสะดือของพระองค์ค่ะ พอดอกบัวบานออกบนนั้นก็ปรากฏพระพรหม
อ๋อ พระพรหมนี่เอง
ใช่ค่ะ พระพรหมนี่แหละค่ะ คือผู้ที่ทำหน้าที่สร้างสรรค์จักรวาลในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว กาแล็กซี่ สิ่งมีชีวิตต่างๆ
เหมือนเป็นสถาปนิก หรือวิศวกรที่ลงมือทำจริงว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่าไอเดียหลัก แรงบันดาลใจหรือเจตจำนงแรกสุดเลย ที่จะให้มันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย มาจากพระประสงค์ของพระวิษณุเองค่ะ
อ๋อ แปลว่าการสร้างแบบพระวิษณุจริง ๆ แล้วมันเกิดมาจากความต้องการที่จะรักษาระเบียบ ความดีงาม ความสมดุลไว้งั้นสิครับ เหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลให้มันดำรงอยู่ได้
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักคือการรักษา preservation เลยเป็นการสร้างที่มาจากความเป็นระเบียบ ความกลมกลืน ความต่อเนื่อง การค้ำจุนชีวิต จักรวาลที่เกิดขึ้นจึงเป็นจักรวาลแห่งธรรมะ คือทุกสิ่งมีหน้าที่ มีบทบาท มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ดำเนินไปอย่างสอดคล้องกัน
อืม
การสร้างแบบนี้จึงมีคุณภาพที่เรียกว่า สัตวะค่ะ ลองนึกภาพ น้ำใส ๆ นิ่ง ๆ แสงสว่าง ความชัดเจน ความบริสุทธิ์อะไรแบบนั้น
ครับครับ
นั่นแหละค่ะ คุณภาพแบบสัตวคุณะ ซึ่งถ้ามองในทางโหราศาสตร์นะคะ ก็จะเชื่อมโยงกับพลังงานของดาวที่ให้คุณด้านการรักษา ส่งเสริมปัญญาแล้วก็ระเบียบ อย่างเช่น ดาวพฤหัสบดี
กูรูเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดาวที่หล่อที่แล้วก็ความชุ่มชื้นอารมณ์ความรู้สึกอย่างดวงจันทร์ด้วยค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพการสร้างที่มาจากความสงบการรักษาแล้ว ทีนี้พลิกมาดูฝั่งพระศิวะบ้าง อันนี้โหดูเหมือนจะคนละขั้วเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาจากความนิ่ง แต่ตำนานมักจะพูดถึงการสร้างของพระองค์ที่มาจากเถ้าถ่านหลังการทำลายล้าง มันเป็นยังไงครับเนี่ย ฟังดูน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นมุมที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็อาจจะเข้าใจยากนิดหน่อยนะคะ พระศิวะเนี่ยท่านคือมหาเทพที่เป็นตัวแทนของกาละหรือเวลา ในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดเลย คือท่านเป็นนิรันดร์ผู้เห็นการเกิดดับของทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์คือผู้ที่จะนำพาทุกรูปทรง ทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น กลับคืนสู่แก่นแท้ของมัน
อืม
ดังนั้นการสร้างในแบบฉบับของพระศิวะ จึงดูเหมือนขัดแย้งกันเองนิดหน่อยเพราะมันเกิดขึ้นผ่านการทำลาย
โห ทำลายเพื่อสร้าง
ใช่ค่ะ ฟังดูแปลกใช่ไหมคะ แต่ลองนึกภาพตามนะคะ คือเมื่อจักรวาลมันดำเนินไปนานๆเข้า มันอาจจะเริ่มเสียสมดุลไป เกิดความซับซ้อน ความยึดติด หรือความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชามากขึ้นเรื่อยๆ จนมันห่างไกลจากความจริงแท้ไป ตอนนั้นล่ะค่ะที่พระศิวะจะทรงร่ายรำตานดวะ
การเต้นรำบรรลือโลก
ใช่ค่ะ การเต้นรำแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งพลังของการร่ายรำนี้ล่ะค่ะ ที่จะสลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทำลายกาแล็กซี่ธาตุต่างๆ แยกออกจากกันกลับสู่สภาวะดั้งเดิมที่ว่างเปล่า
ฟังดูโอ้โหน่ากลัวนะครับทำลายล้างหมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตรงนี้แหละที่มันน่าทึ่งมาก ที่อาจารย์บอกว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่นี้ มันไม่ใช่จุดจบ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับการล้างกระดานครั้งใหญ่ เพื่อที่จะได้วาดภาพใหม่ที่มันสวยกว่า ชัดกว่า จริงกว่าเดิม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เข้าใจถูกเลย การทำลายของพระศิวะจึงไม่ใช่การทำลายเพื่อทำลายนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลง transformation ครั้งใหญ่ เป็นการชำระล้าง purification สิ่งเก่าที่มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว หรือมันบิดเบือนไปแล้ว และที่สำคัญคือเป็นการเปิดเผย revelation ความจริงแท้ที่ซ่อนอยู่ใต้ภาพมายาต่าง
อ๋อ
ๆ ถ้าการสร้างของพระวิษณุเป็นแบบสัตวะใช่ไหมคะ คือความใสสว่างระเบียบ การสร้างของพระศิวะก็จะมีคุณภาพที่เรียกว่าตามัสค่ะ
ตามัส นี่คือไม่ใช่แง่ลบอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่เราเข้าใจว่าคือความมืดความเฉื่อย
ไม่ใช่ในความหมายนั้นเสียทีเดียวค่ะ คือตามัสในบริบทนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามันคือพลังแห่งการพัก การสลายตัวเพื่อรอการเกิดใหม่ การฟื้นฟู regeneration นึกภาพง่ายๆเหมือนไฟป่าก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ตอนไฟไหม้มันดูน่ากลัวนะคะทำลายทุกอย่างเลย แต่หลังจากนั้นเถ้าถ่านนั่นแหละจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีทำให้ดินอุดมสมบูรณ์พร้อมให้ชีวิตใหม่ๆงอกเงยขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมอีก
เป็น analogy ที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ไฟป่าล้างของเก่าเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือการสร้างพันธุ์การทำลายแบบพระศิวะ
แล้วพลังงานแบบนี้แบบตามัสเนี่ย ในทางโหราศาสตร์มันเชื่อมโยงกับดาวดวงไหนบ้างครับ ที่เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง การตัดขาดหรือการเริ่มต้นใหม่แบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินแบบนี้
มีค่ะ มีแน่นอน พลังงานแบบตามัสที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่เนี่ย ในโหราศาสตร์พระเวทจะเห็นได้ชัดจากดาวเคราะห์บางดวงเลยนะคะ โดยเฉพาะดาวเกตค่ะ เกตเนี่ยเป็นตัวแทนของการตัดขาดจากสิ่งเก่าๆ ความผูกพันทางโลก หรือสิ่งที่มันฉุดรั้งเราไว้
อืม เหมือนตัดจบ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นโมกสการกะ คือผู้นำไปสู่การหลุดพ้น การฟื้นฟูทางจิตวิญญาณ เหมือนการเคลียร์พื้นที่เก่าให้ว่าง เพื่อให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาได้ แล้วก็อีกดวงคือดาวอังคารค่ะ หรือพระมังคลเทพ ซึ่งให้พลังงานที่แบบรุนแรง ฉับพลัน พลังแห่งการต่อสู้ การเปลี่ยนแปลง เหมือนพลังของพระรุตระ ซึ่งเป็นปางดุของพระศิวะนั่นเองค่ะ
ดาวอังคารนี้พลังแรงจริง
ค่ะ แล้วบางทีก็อาจจะรวมถึงดาวเสาร์ชะนีด้วยนะคะ ที่นำมาซึ่งบทเรียน การสิ้นสุดของวัฏจักรเก่าๆ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงขึ้น
อ๋อ งั้นก็พอจะเห็นภาพแล้วว่า จังหวะการสร้างของพระวิษณุ มันเหมือนระเบียบวัฏจักรที่ดำเนินไปเรื่อยๆ เนิบๆหน่อย อย่างการโคจรของดาว การแบ่งยุคสมัย หรือกฎแห่งกรรมที่ค่อยๆ ให้ผลไปตามเรื่องตามราว
ใช่ค่ะ เป็นไปตามระบบ
ส่วนจังหวะของพระศิวะ มันเหมือนการเปลี่ยนแปลงแบบปึ้งฉับพลัน การปฏิวัติ การเคลียร์ของเก่า อย่างเช่น ช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคา จันทรุปราคา หรือภัยพิบัติ หรือแม้แต่จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญในชีวิตคนเรา ที่เหมือนกรรมเก่ามันถูกเผาทิ้งไป แล้วเราได้โอกาสเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่อยากจะย้ำเลยคือ ถึงแม้เราจะพูดถึงบทบาทที่ดูต่างกันมาก แต่ในทางปรัชญาที่ลึกซึ้งจริง ๆ แล้วเนี่ย พระวิษณุกับพระศิวะไม่ใช่เทพคนละองค์ที่มาแข่งกันนะคะ แต่ท่านเป็นเหมือนสองแง่มุมสองด้านของความจริงสูงสุดอันเดียวกันที่เป็นอนันต์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ จริง ๆ คือองค์เดียวกันแค่แสดงบทบาทต่างกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ความแตกต่างอยู่ที่หน้าที่หรือบทบาทที่แสดงออกมา ไม่ใช่ที่แก่นแท้ของท่าน ในบทสวดสำคัญสำคัญอย่างสีรุตรัมที่สรรเสริญพระศิวะ ก็ยังมีท่อนที่เรียกพระองค์ว่า ผู้ทรงเป็นพระวิษณุเลยนะคะ
โห มีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แล้วในบทสวดวิษณุสหัสรนามา ที่รวมพระนามพันชื่อของพระวิษณุ ก็ประกาศว่า พระองค์คือรุตระท่ามกลางเหล่ารุตเช่นกัน แสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
สุดยอดเลย งั้นเราลองมาสรุปความแตกต่างเชิงหน้าที่ให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมครับ เพื่อจะเห็นภาพรวมง่ายขึ้น
ได้เลยค่ะ
ธรรมชาติของการสร้าง พระวิษณุจะเน้นค้ำจุน กลมกลืน เป็นระบบ เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ส่วนพระศิวะจะเน้น เปลี่ยนแปลงชำระล้างฟื้นฟูแบบฉับพลัน
ใช่ค่ะ
คุณภาพหรือคุณะ พระวิษณุเป็นสัตวะ คือบริสุทธิ์ สว่าง มีระเบียบ ส่วนพระศิวะเป็นตามัส คือสลายตัว พักฟื้น รอการเกิดใหม่
ถูกต้องค่ะ
สัญลักษณ์เด่นๆ พระวิษณุก็จะเป็นทะเลน้ำนม ดอกบัว การกำเนิดพระพรหม ส่วนพระศิวะก็คือไฟ เถ้าถ่าน การเต้นรำทำลายล้าง
ชัดเจนค่ะ
ทั้งโหราศาสตร์ พระวิษณุจะเชื่อมโยงกับดาวดีๆหน่อย อย่างดาวพฤหัสจันทร์ ศุกร์ ส่วนพระศิวะก็จะเชื่อมโยงกับดาวที่แรงๆหน่อย อย่างดาวอังคาร เกตุ เสาร์
ใช่ค่ะ เป็นดาวที่กระตุ้นการเปลี่ยนแปลง
เป้าหมายหลัก พระวิษณุคือรักษาธรรมะ ความสมดุลของโลกเอาไว้ ส่วนพระศิวะคือปลดปล่อยจากพันธนาการความยึดติดต่างๆ เพื่อนำไปสู่ความจริงแท้
ใช่เลยค่ะ
สุดท้าย บทบาทต่อจักรวาล พระวิษณุก็จะดูแลรักษาสิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ส่วนพระศิวะก็จะสลายรูปธรรมนั้น เพื่อเปิดเผยสิ่งที่มันไร้รูปไร้ขีดจำกัดที่อยู่เบื้องหลัง
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมุมมองที่น่าสนใจมากๆจากสายตันตระด้วยนะคะ
อ๋อ ตันตระเขามองยังไงครับ
ค่ะ เขาก็อธิบายความแตกต่างนี้ได้ลึกซึ้งไปอีกชั้นหนึ่งเลย เขามองว่าการสร้างของพระวิษณุเนี่ยเป็นเหมือนการสร้างโลกภายนอก outer world นะคะ
โลกภายนอก
ใช่ค่ะ คือโลกที่เรามองเห็นจับต้องได้ กาแล็กซี่ ดวงดาว สิ่งมีชีวิต รูปธรรมต่างๆ ที่เราสัมผัสได้เนี่ยแหละค่ะ ส่วนการสร้างของพระศิวานั้นเป็นการสร้างโลกภายใน inner world
โลกภายใน คือจิตใจ
ใช่ค่ะ คือโลกของจิตสำนึก การตระหนักรู้ การเข้าใจตัวเอง การหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ต่างๆ ค่ะ
โห อันนี้เปิดมุมมองใหม่เลยนะครับ ถ้าจะให้พูดแบบเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับว่า พระวิษณุให้ร่างกายหรือเวทีกับการสร้างสรรค์
อืม
ส่วนพระศิวะให้จิตวิญญาณหรืออิสรภาพแก่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นนั้น อย่างนั้นได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ
หรืออาจจะพูดได้ว่าพระวิษณุแสดงให้เห็นถึงรูปธรรม ฟอร์มที่มันสวยงาม
ค่ะ
ส่วนพระศิวะเผยให้เห็นถึงอิสรภาพจากการยึดติดในรูปธรรมนั้น
ใช่เลยค่ะ เข้าใจแบบนั้นได้เลย หรือจะลองนึกถึงลมหายใจของเราก็ได้นะ ง่ายดี
ลมหายใจยังไงครับ
เข้านะคะ ก็เหมือนการรับพลังงานเข้ามาหล่อเลี้ยง รักษาชีวิตเราไว้ให้ดำรงอยู่ต่อไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นพลังงานแบบพระวิษณุ
อ๋อ
รับเข้ารักษา
ใช่ค่ะ ส่วนหายใจออกก็คือการปลดปล่อยสิ่งเก่าๆ คาร์บอนไดออกไซด์ของเสีย ออกไปการคลายตัวการกลับสู่ความว่างเปล่าชั่วขณะ ซึ่งมันสะท้อนพลังงานแบบพระศิวะ
โอ้ จริงด้วย หายใจเข้าหายใจออก วิษณุศิวะ
ใช่ค่ะ ทั้งสองอย่างนี้มันทำงานด้วยกันตลอดเวลาเลยนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย ชีวิตเราถึงจะดำเนินต่อไปได้
สุดยอดเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้ว เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น มันไม่ได้บอกว่าใครเหนือกว่าใครหรือใครถูกใครผิดเลยนี่นะ
ไม่เลยค่ะ
ความแตกต่างระหว่างการสร้างของพระวิษณุกับพระศิวะ มันไม่ใช่ความขัดแย้งกันเลย แต่มันเป็นเหมือนจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่เติมเต็มซึ่งกันและกันของการดำรงอยู่สินะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อาจจะสรุปภาพรวมได้ว่า การสร้างของพระวิษณุคือความฝันอันงดงามของจักรวาล
The Dream of the Cosmos.
ความฝันใช่ค่ะ เป็นเหมือนสายธารแห่งชีวิตและรูปธรรมที่ไหลเอื่อยๆ ไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนการสร้างของพระศิวะ คือการตื่นจากความฝันนั้น the awakening from that dream คือการกลับคืนสู่ความเป็นจริงแท้สู่ต้นกำเนิด ทั้งสองพระองค์นี้แหละค่ะ ที่ร่วมกันสร้างชีพจรนิรันดร์ของจักรวาล
ชีพจรนิรันดร์
ค่ะ ซึ่งก็คือวงจรที่ไม่เคยหยุดนิ่งของการปรากฏขึ้น manifestation การรักษาไว้ preservation การสลายไป dissolution และการเกิดใหม่ rebirth วนเวียนไปแบบนี้ไม่รู้จบ นี่แหละค่ะ คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะอันเป็นนิรันดร์สนาทนะดอร์มะ หรือสัจธรรมที่ดำรงอยู่ตลอดกาลนั่นเองค่ะ
เป็นแนวคิดที่ทั้งลึกซึ้ง ทั้งสวยงาม แล้วก็ ให้ความหวังมากๆเลยนะครับ ฟังแล้วรู้สึกดีจัง ทีนี้ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองไป ขบคิดกันต่อเล่นๆดูนะครับ ลองสังเกตในชีวิตประจำวันของเราดู หรือในวงจรชีวิตของเราเองก็ได้ ว่าไอ้พลังงานแห่งการสร้างสรรค์ การรักษา การเติบโตแบบพระวิษณุเนี่ย
อืม
กับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง การปล่อยวาง การชำระล้าง การเริ่มต้นใหม่แบบพระศิวะ
ค่ะ
มันแสดงตัวออกมาตอนไหนบ้าง บางทีเราอาจจะเห็นการเต้นรำของสองพลังงานนี้เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งในใจเราเองตลอดเวลาก็ได้นะครับ ลองสังเกตดู
น่าสนใจมากค่ะ ให้ลองกลับไปสังเกตตัวเองดู
ครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ อยากจะลองเจาะลึกดูว่าพลังงานเหล่านี้หรือว่าแง่มุมอื่น ๆ ตามหลักโหราศาสตร์พระเวทเนี่ยมันสะท้อนอยู่ในดวงชะตาของเราเองยังไงบ้าง เพื่อจะได้นำความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ให้ชีวิตดีขึ้น หรือว่ารับมือกับช่วงจังหวะต่างๆ ของชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่านัดหมายเพื่อปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้เลยนะครับ
ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ที่เว็บไซต์ www.astroasana.com ครับผม สะกดอีกครั้งนะครับ www.astroasana.com ครับผม
www.astroasana.com ค่ะ
ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ที่มาให้ความรู้ที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ